ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคงได้เห็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าข่าวในโลกออนไลน์ครับที่มีการหยิบยกประเด็นเกี่ยวกับการถือครองที่ดินของชาวต่างชาติขึ้นมานะครับ
ครับ
มีข่าวลือต่างๆนานาบอกว่าต่อไปนี้คนต่างชาติเนี่ยจะสามารถ ซื้อที่ดินในประเทศไทยได้และพอซื้อที่ดินในประเทศไทยแล้วเนี่ยจะเอาที่ดินเหล่านี้เนี่ยมาปล่อยขายให้คนไทยอีกที
อืม ครับ
คราวนี้ก็เป็นเรื่องสิครับว่าเอ๊ะแล้วตอนนี้กฎหมายไทยเนี่ยทำได้หรือไม่และข้อเท็จจริงนี้จริงหรือเท็จประการใดครับเมื่อวานนี้คุณไตรสุรีไตรสรณกุลนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับท่านว่ายังไงครับ
อืม ครับท่านกล่าวชี้แจงนะครับผ่านรายการของทางโฆษกเนี่ยก็คือแจงให้เคลียร์กับทีมโฆษกรัฐบาลในกรณีดังกล่าวนี้นะครับคุณไตรสุรีรองโฆษกรัฐบาลบอกว่าจากที่ครม.มีที่อนุมัติมาตรการดึงชาวต่างชาติศักยภาพสูงพำนักในประเทศไทยระยะยาวก็ตรงนี้เพื่อจะให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศนั้นก็มีบางส่วนครับมีข้อกังวลเรื่องการถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินหรือว่าอสังหาริมทรัพย์โดยชาวต่างชาติประเด็นนี้รัฐบาลก็ยืนยันว่าเรื่องการถือครองทรัพย์สินและที่ดินทางรัฐบาลยังไม่เปิดให้ชาวต่างชาติมาถือครองที่ดินอย่างอิสระนะครับ สำหรับการเช่าซื้อแล้วก็การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยใช้หลักการเดิมครับก็คือว่าชาวต่างชาติสามารถที่จะถือครองกรรมสิทธิ์ของอาคารชุดได้ไม่เกิน 49% ของเนื้อที่ของห้องชุดทั้งหมดในอาคารชุดนั้นส่วนอีก 51% เป็นของใครอันนี้ก็เป็นการถือครองกรรมสิทธิ์โดยคนไทยตามพรบอาคารชุดพ.ศ. 2551 นะครับโดยชาวต่างชาติยังไม่สามารถที่จะถือครองกรรมสิทธิ์อสังหาริมทรัพย์ในแนวราบได้ครับแต่เขาสามารถที่จะถือครองอสังหาริมทรัพย์แนวราบได้ในลักษณะของการเช่าระยะยาวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีการปฏิบัติตามกฎหมายพิเศษที่จะออกมากำกับด้วยนะครับ
ครับคลี่ประเด็นกันนะครับที่บอกว่าเรื่องของการถือครองที่ดินของชาวต่างชาติเนี่ยขอแบ่งแยกเป็น3จุดจุดแรกเนี่ยคือเรื่องของอาคารชุดหรือว่าคอนโดมิเนียมเนี่ยตามกฎหมายของเราณวันนี้คือ
ครับ
พรบอาคารชุดพ.ศ. 2551 นี้นะครับเขากำหนดเอาไว้ว่าชาวต่างชาติคนต่างด้าวเนี่ยจะถือครองกรรมสิทธิ์ในห้องชุดได้ไม่เกิน 49% ของพื้นที่ขายทั้งหมดพูดง่ายๆถ้าเกิดคอนโดหนึ่งมี100ห้อง
อืม ครับ
ต่างชาติเนี่ยจะซื้อได้ไม่เกิน49ห้องอีก 51 ห้องจะต้องเป็นของคนไทยนะครับอันนี้คือเรื่องของพรบอาคารชุดปี
อืมครับ ครับ
2551 คอนโดจบแล้วมาดูที่ดินกันบ้างที่เป็นประเด็น
ครับ
ที่ดินอสังหาริมทรัพย์พื้นที่ต่างๆเนี่ย
อืม
กฎหมายไทยครับไม่อนุญาตให้ชาวต่างชาตินะครับซื้อบ้านหรือที่ดินในประเทศไทยได้ย้ำนะครับอันนี้เป็นกฎหมายที่ดินครับกฎหมายที่ดินไม่ได้อนุญาตนะครับให้ชาวต่างชาติมาซื้อ หรือขายที่ดินในประเทศไทยได้นะครับกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินในที่ดินเนี่ยยังเป็นของคนไทยทุกประการนะครับ
ครับ อืมครับ
ส่วนการเช่า ที่ดินทำได้ไหมกฎหมายอนุญาตให้ทำได้นะครับการเช่าอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินเนี่ยไปดูในประมวลกฎหมายที่ดินเรื่องของกรรมสิทธิ์เนี่ยต่างชาติสามารถเช่าอสังหาริมทรัพย์ของคนไทยได้นานสูงสุด30
ครับ
ปี
อืมครับ
30 ปียกตัวอย่างเช่น ต่างชาติเป็นบริษัทจะมาตั้งโรงงานในประเทศไทยการที่เขาจะมาตั้งโรงงานในประเทศไทยเนี่ยก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างที่ยาวนานจะต้องใช้ระยะเวลาในการดำเนินธุรกิจเพื่อที่จะได้คืนทุนของเขา
ครับ
การที่เขาจะเข้ามาเนี่ยเขาก็คงต้องมีการเช่าระยะยาว10ปี20ปี30ปีแต่การเช่าเนี่ยมันคือการใช้ที่ดิน ด้วยการเช่าไม่มีสิทธิ์ในกรรมสิทธิ์ผืนดินแห่งนั้น
ครับ อืม
พูดง่ายๆคนที่ได้ประโยชน์คือคนไทยได้ประโยชน์ยังไงก็คือคนไทยให้ต่างชาติเช่าที่ดิน
ครับ ได้เงินจากค่าเช่าตรงนั้น
ได้เงินจากค่าเช่า
ครับ
ต่างชาติสร้างโรงงานขึ้นมาปุ๊บเกิดการจ้างงานในพื้นที่เกิดการจ้างงานในชุมชน
อืม ครับ
อันนี้คนไทยได้ประโยชน์
อืม
การเช่าอสังหาริมทรัพย์ถามว่าแล้วของคนไทยเนี่ย30 ปียาวนานไปไหม ไปดูต่างประเทศ
ครับ
ใกล้ๆบ้านเราเวียดนามครับเวียดนามให้เช่า ที่ดินได้70 ปี
อืม
สำหรับคนต่างด้าวหรือว่าคนต่างชาติ
ครับ
สิงคโปร์ให้99 ปี
อืม
สำหรับคนต่างด้าวหรือว่าคนต่างชาติที่จะไปเช่าอสังหาริมทรัพย์ในประเทศเขา
ครับ
แต่การที่จะไปเช่าเนี่ยเขามีเงื่อนไขเหมือนกันเหมือนที่เราจะมีเงื่อนไขแหละ
ครับ
อยู่ดีๆคุณจะเข้ามาเช่าเนี่ย
อืม
ไม่ได้ต้องมีเหตุผลต้องมีความจำเป็น ต้องมีรายได้หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยที่ประเทศของเขาหรือประเทศของเราเนี่ยมีผลประโยชน์
ครับ อืม
ถ้าจะมาเช่าที่ดินในประเทศไทยก็จะต้องไปดูว่าบริษัทนั้นมันมีความใหญ่โตแค่ไหน
ครับ
คุ้มค่ากับการเช่าแค่ไหนอันนี้การอนุมัติอนุญาตเนี่ยก็จะต้องไปว่ากันอีกทีแต่ย้ำนะครับ
อืม
ที่ดินอสังหาริมทรัพย์กฎหมายไม่ได้ให้อำนาจของชาวต่างชาติในการซื้อขายที่ดินในประเทศไทยได้กรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ยังคงเป็นของคนไทยส่วนการเช่าอสังหาริมทรัพย์ทำได้ครับต่างชาติสามารถเช่าได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นระยะเวลาก็จะไม่เกิน30
ครับ
ปี
ครับ
คำถามถามต่อไปบอกว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้เนี่ยต่อไปมันจะมีกฎหมายอะไรมาสอดไส้แล้วทำให้มีการประกาศออกมาว่าต่อไปที่ดินนี้ชาวต่างชาติสามารถซื้อขายได้หรือไม่ยัดไส้สอดไส้ประกาศตุ้มเดียวเลยทำได้ไหม
อืม ครับ
เป็นไปไม่ได้ครับด้วยหลักการและเหตุผลทางกฎหมายทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเพราะกฎหมายเกี่ยวกับที่ดินต่างๆเนี่ยท่านจะเห็นว่าเป็นกฎหมายระดับพระราชบัญญัติหรือว่าพรบการจะแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยจะต้องผ่านสภา
ครับ
จะต้องผ่านสภาจะต้องมีการอภิปราย
อืม
แล้วก็ มีการพูดคุยกันอย่างกว้างขวางในรัฐสภานะครับมีการลงคะแนนต่างๆนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆประกาศตู้มเหมือนพรกไม่ได้
ครับ ลงคะแนน ในสภากันด้วย อืม ครับ
เรื่องของกฎหมายที่ดินเรื่องของพรบที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องผ่านสภาดังนั้นแล้ว
ครับ
การที่มีคนมาบอกว่าต่อไปจะเป็นอย่างนั้นต่อไปอย่างนี้อันนี้มโนทั้งปวง
อืม
เรื่องที่บอกว่าต่างชาติจะมาถือที่ดินของคนไทยแล้วต่อไปให้คนไทยเช่าอันนี้ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเพราะกฎหมายที่ดินกฎหมายเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ไทยไม่ได้เปิดช่องให้ต่างชาติมาถือครองที่ดิน
ครับ
อสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยครับ
ครับแล้วก็ต้องผ่านความเห็นชอบจากทางสภาซึ่งแน่นอนในสภาก็มีทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
ครับ
ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยฝ่ายที่ตรวจสอบมีในการทำหน้าที่ในสภาฉะนั้นก็ต้องวางใจสำหรับผู้แทนที่เข้าไป โดยเฉพาะทางฝ่ายค้านที่เขาก็คอยดูแลคอยตรวจสอบอยู่แล้ว
ครับ
นะดังนั้นสิ่งไหนที่ไม่ชอบมาพากลสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่เสียผลประโยชน์เนี่ยแน่นอนมีการตรวจสอบเกิดขึ้นในทุกรัฐบาลนะฮะ
อืม อืม